ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปกันที่วัดแม่หยวกในตัวเมืองนะคะได้มีการรับเผาซากสัตว์เลี้ยงด้วยเตาเผาไร้มลพิษค่ะ ที่นี่ค่ะวัดแม่หยวกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการรับชาปนกิจซากสัตว์เลี้ยงด้วยการเผาซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเผาในเตาเผาแบบไร้มลพิษนะคะโดยก่อนที่จะมีการชาปนกิจค่ะก็จะได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดอภิธรรมและบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลไปให้กับสัตว์เลี้ยงได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าวาดวัดแม่หยวกค่ะพระทัศนัยทัศนีโยเจริญพรนะคะว่าในแต่ละวันเตาเผาก็จะสามารถเผาซากสัตว์ได้ไม่เกินสี่ตัวค่ะเนื่องจากจะต้องมีการเว้นระยะการเผาเพื่อไม่ให้เตาเผามีความร้อนจนเกินไปก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะเผาซากสัตว์เล็กใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีขึ้นไปค่ะส่วนสัตว์ที่มีตัวใหญ่ๆขนาดตัวใหญ่ๆนะคะก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งซึ่งก็มีทั้งซากสุนัขแมวหนูกระต่ายหรือแม้กระทั่งปลาคราฟค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่ป่วยตายนะคะซึ่งเตาเผาเครื่องนี้ก็สร้างมาได้ประมาณหนึ่งปีรับน้ำหนักสัตว์ได้ไม่เกินสี่สิบห้ากิโลกรัมค่ะเผาซากสัตว์ไปแล้วกว่าหกร้อยตัวในการเผาแต่ละครั้งนะคะคุณผู้ชมมีค่าใช้จ่ายเผาขั้นต่ำเนี่ยหกร้อยบาทจนถึง สองพันสามร้อย บาทขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ
ทางด้านพระครูอภิสิทธิ์อิสิยาโนนะคะเจ้าอาวาสวัดแม่หยวกได้เจริญพรอีกค่ะว่าวัดนั้นได้มีการแบกรับภาระการเลี้ยงดูทั้งสุนัขแล้วก็แมวนะคะที่ชาวบ้านนำมาปล่อยกว่าสองร้อยตัวด้วยกันและที่ผ่านมาค่ะเมื่อสุนัขหรือว่าแมวป่วยตายก็จะนำไปฝังไว้ตามบริเวณวัดศรัทธาญาติโยมค่ะจึงได้มีการช่วยกันทำบุญบริจาคแล้วก็สร้างเตาเผาซากสัตว์ให้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะก็เป็นเงินจำนวนกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทในการนำมาประกอบพิธีทางศาสนาให้กับน้องสัตว์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ต้อง